สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เก้าครับ
สามสองหนึ่ง
ห้าสี่สามสอง
อ่าเพิ่งบินกลับมาเหรอคะ
ค่ะ
เพิ่งบินกลับมาครับเมื่อวานครับเมื่อวาน
อืม
ยังยังปรับเวลาไม่ค่อยได้
โอ้โห
ว้าคิดถึงอาหารไทย
อยากอยากพูดคำนี้มานานแล้วฮะแบบว่า jet lag อะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์ครั้งนี้
ก็ก็ตื่นเต้นดีครับเป็นเป็นเป็นอีก อีกหนึ่งประสบการณ์ที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็
อืม
ก็จะหาโอกาสได้แบบว่าดีๆ แบบนี้ได้ก็ต้องแบบว่าได้รับโอกาสเป็นอย่างยิ่งครับก็รู้สึกประทับใจในตัวเอง
อืม
แล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่ไปด้วย
พี่พี่ก้าวเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบบรรยากาศเออตอนแบบ
โอ้โห
ไปเดินเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงมันยิ่งกว่าที่แบบว่าเราเคยเห็นแบบว่าผ่านสื่อหลาย ๆ
ค่ะ
หลายๆสำนักเลยแล้วจริงมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเล
อืมอืมอืม
เป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าตัวอาคารบ้านเมืองหรืออะไรหลาย ๆ อย่าง พอรวมกับบวกกับเทศกาลหนังที่เป็นแบบว่าระดับโลกแล้วก็มีนักแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยเดินเพ่นพ่านอยู่ทั้งเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่ารู้สึกว่า
อืม
เออมันมันเรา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 พาตัวเองมาถึงขนาดนี้ได้ไงมามาจุดนี้ได้ไง
อืม
ประมาณนี้ครับ
ตอนแรก ตอนแรกภาพที่เราคิดไว้ตอนตอนก่อนที่จะไปมันเป็นเหมือนที่แบบ ที่ไปไหมคะ
ก็ก็อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้เลยว่ามันมันเกินคาดมากๆ ภาพในหัวมันมีอยู่แล้ว เพราะว่าเราเราก็ติดตามงานนี้มาตลอดแล้วเราก็เห็นบรรยากาศแบบว่ามันจะเป็นประมาณไหนเดินพรมแดงเข้าไปดูไปดูหนังชิงรางวัลไปแบบว่าเจอพบปะกับเซเลบต่างๆ
อืม
นักแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราได้ไปเดินเองกับตา เอยได้ไปเดินเองกับตัวเนี่ย เรารู้สึกว่า มัน ทุกอย่างบรรยากาศมันแบบสวยเกินคาดมากๆ
อ
แล้วแบบทุกอืย่างมันรายล้อมไปด้วยแบบแสงไฟต่างๆ
ม
บรรยากาศงานต่างๆ นักแสดงอย่างที่ผมบอก มันมันทำให้รู้สึกว่าแบบมันเกินที่เราเคยเห็นจริง
อืม อืมบรรยากาศดีเพราะมีคนไปด้วยหรือเปล่า
ๆ จริงครับทีมงานเยอะมากที่ไปด้วย
เออ เหรอ
เพราะว่าคนก็แซวว่าเออบรรยากาศโรแมนติกเราก็เลยได้ซีนโรแมนติกเยอะ
ใช่ครับ จริงครับจริง
เออ เนี่ยแหละอยากได้คำเนี้ยแหละ
ก็ไป ก็นอกจากทีมงานแล้วก็ไปกับน้องพีพีด้วย
เออเนี่ยแหละอยากได้คำเนี้ยแหละเออจริง
เป็นไงบ้าง
แล้วน้องก็ ผมตอบแทนก่อนน้องเลยละกันว่าน้องก็ทำได้ดีในในประสบการณ์ในครั้งนี้น้องก็แบบว่าสวยมากๆน่ารักมากๆฝรั่งเห็นเนี่ยยังแบบ
ๆเออ
หันหลังเนี่ยทั้งทางเลยเออ
เออ
ตอนฝรั่งมองเราเป็นไงบ้างอะ
ใช่ อะไรนะครับ
ตอนที่เห็นฝรั่งมองเขาอะ
ตอนตอนที่ฝรั่งเขามองเรามันยังไงบ้าง
มองผมเหรอ
มองน้อง
มองน้อง เราก็รู้สึกแบบ ดีใจดีใจครับ แล้วก็แบบมองแล้วแบบดีใจกับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะคนก็แซวเออแบบคอนเทนต์ต่างๆที่เราทำด้วยกัน
ใช่เพราะว่า
แฮร์รี่หวานมาก
<laughs> เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ก็ก็มีเห็นบ้างฮะ
อืม
จะไม่เห็นได้ไงถ่ายเองฮะ
เออไม่เขินเขินไหม
ครับผมเขินครับเขิน
อืม เขินใครเขาถามว่าเขินใคร
เขินพี่ตากล้องครับ
เออ
กับน้องนี่เราแบบธรรมชาติอยู่แล้ว
เออ
ครับ
จริงเหรอธรรมชาติเลยเหรอ คือทำอย่างนี้บ่อยเหรอ
ก็เท่าที่เห็นแหละครับ
อืม
งั้นก็ไม่ใช่ถ่ายคอนเทนต์นะดิ
หืม
จริงๆมันแปลว่าเออ
จริงอย่างนี้หรอ
มันก็เป็น moment บรรยากาศแหละครับ
ว้าว
ใช่
เออเพราะคนเขาก็บอกว่าอุ้ยแบบไปเออ บอกว่าแบบเหมือนหลุดมาจาก
น่ารักใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
เออเหมือนหลุดออกมาจากนิยาย
น้องน่ารักแหละทุกคนเลยแบบว่ามองทุกอย่างมันดูแบบออกมาจากนิยายอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
บอกว่าพอคนแบบอืมแซวเยอะ moment เยอะอย่างนี้แบบ เออแฟนๆจะฝันเป็นจริงเมื่อไหร่เอ่ยอะไรอย่างงี้
หมายถึงเรื่องผลงานใช่ไหมครับ
อืมแล้วแต่พี่ก้าวค่ะ
อ๋อ
พี่ก้าวคิดว่าเรื่องอะไรอะคะ
ก็คงเป็นเรื่องผลงานต่อๆไปแหละครับ
อ๋อ
ที่ทุกคนเชียร์
โอเค อืม
ใช่แบบว่าอยากให้มีผลงานร่วมกันอีก อยากให้มีผลงานแบบนี้
อืม
ผลิตออกมาเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
อื มแล้วถ้ามากกว่าผลงานนะคะ
ครับ ก็คงเป็นความสัมพันธ์แหละครับ
อุ้ย
ไม่ความสัมพันธ์แบบว่าดีขึ้นเหนียวแน่นขึ้นอะไรแบบเนี้ย
เอ อ
ความสัมพันธ์ใน
ความ
ใช่
ด้านไหนคะ
สัมพันธ์เท่ากับ
เท่ากับ
เท่ากับ
ยังไงนะยังไงนะ
พัฒนาขึ้นสถานะอะไรมันจะ
พัฒนาไหม
ก็จากสนิทไปแล้วก็สนิทขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ
อุ้ยสนิทขนาดนี้เรียกเออ
สนิทขนาดไหนสนิทขนาดไหน
ยิ่ง
คน
สนิทขนาดเนี้ย
คนรู้ใจหรือเป็นคำอื่นได้ไหม
ขนาดไหนขนาดไหน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่แบบว่า
อ่าถ้าสมมุติเราเรียกเราเรียก
ให้เราเรียกให้เราเรียกให้เราเรียก
เราบอกว่าเป็นคนรู้ใจได้ไหม
ได้ไหมพี่พาดหัวอย่างนี้ได้ไหม
สนิทแบบคนรู้ใจ
<laughs> พี่บาดหัวได้ไหม
ไม่ไม่งั้นเออ
เอาจริง เอาจริงเราสองคนก็ค่อนข้างรู้ใจกันอยู่นะ
เออ
ก็จบ
พรุ่งนี้พลาดเลยก้าวรับสนิทเป็นคนรู้ใจ
เลย
เอาก็เราสองคนแบบว่าทำงานด้วยกันบ่อย มีโอกาสได้พูดคุยกันบ่อยมากๆ ไม่ว่าตั้งแต่ทำงานด้วยกันแรก ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งไปคานเนี่ยมีโอกาสได้แบบได้นั่งอยู่ด้วยกันสองคนอะไรเงี้ยก็คุยกันแชร์อะไรกันเป็นปกติอยู่แล้วฮะ
สองต่อสองอะเนาะ
ก็ค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจว่าพอพอพอจะรู้ใจกันพอสมควรครับ
เอออืม
อืม
พยักหน้าแล้ว
พี่พยักหน้าตามเลยทำไม
อ่ะเราพยักไง
พี่ก็พยักหน้าให้ก้าวพยักหน้า
พิเศษสุดๆอย่างเงี้ย
พิเศษสุดๆครับ
แปลว่าตอนนี้เรียกว่าพีพีเป็นคนพิเศษของพี่ก้าว
ก็พิเศษนะ
โอเค
ก็ได้แบบว่ามีโอกาสไปทำงานร่วมกันต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะ
มันจบตรงที่พิเศษนะไปแล้ว
อ๋อ
มันส่งพิเศษแล้ว
เออ อะไรนะครับ
กันทุกวันไหม
ก็ เกือบแล้วกันครับ เกือบแล้วกันบางทีบางโอกาสเราก็แบบว่าต่างคนต่างมีงานที่เป็นแบบว่างานของตัวเองอะไรแบบเนี้ยมีเวลาชีวิตของตัวเองอะไรมีสังคมแบบที่แตกต่างกันออกไปก็เวลาเราใกล้จะทำงานกันใกล้จะมาเจอกันก็จะมีแบบพูดคุยกันทั่วไปปกติทำงานเสร็จแล้วก็จะแบบว่าทักไปขอบคุณกันอะไรแบบเนี้ยอย่างล่าสุดก็กลับคานมา
ดูไม่ออกเลยครับ อืม
ก็พักผ่อนกันอีกวันหนึ่งน้องก็โทรมาขอบคุณมากที่แบบว่าช่วยดูแลกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ทักตลอดทั้งทริป
แปลว่าคำพูดหวานๆเราก็ติดปากกันอยู่แล้วเพราะว่าคุยกันตลอดเรื่องหวานๆแบบนี้
โอ้ถ้าถ้าเจอกันส่วนใหญ่จะตีกันมากกว่า
หรอแต่ในแชทนี่หวานเลย
หวานสุด หวานสุดที่เคยเรียกพีพีเรียกว่าอะไรคะ
ที่รักไหมคะ
เราเรียกเอง
ก็คงก็คงคำว่าน้องแหละ
อ๋อ
อ่า
น้องพีพีที่รัก
น้องแต่มันก็จะมี
ชอบนะ
ก็คำว่าน้องแหละครับแต่แบบว่าโทนเสียงมันก็จะแตกต่างกัน
อ๋อ
เอ
ออกไป
อ่า
ขอขอโทษ
อ
อันไหนลองลองลอง
เสียงลองลองเรียกเสียงลองเรียกลอง
ลองลองลอง
น้อง
เอา
อ่ะ อันนี้เวลาน้องดื้อครับ
โทนเสียงหวานๆนี่
อ่าแล้วตอนน้องน่ารักอ่ะ
เวลาตอนที่น้องดื้อ
ตอนน้องน่ารัก
ก็น้อง
เออ
พี่ก้าวหูแดงอ่ะ
โอเคแม่
ดูพี่ดิ ครับ
ตรงไหนบ้างคะชอบน้องตรงไหนบ้าง
ชอบน้องก้าวตรงไหนบ้างครับ
ไม่ใช่
อ๋อ ก็ชอบที่น้องเป็นคนจริงใจดีครับแล้วก็แบบว่าน้องก็เป็นคนน่ารักสดใสแบบเวลาเราอยู่ด้วยเราก็แบบมีความสุข ผมก็เป็นคนที่แบบว่าคนละขั้วกับน้องเลย จะเป็นนิสัยค่อนข้างแบบ introvert แล้วแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ พอตั้งแต่ผมรู้จักกับน้องเนี้ยหลายๆอย่างแบบน้องก็ชวนผมพูดคุยบ้างชวนผมมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยบ้างกับคอนเทนต์น้องบ้างกับบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างมันก็แบบเออทำให้การทำงานร่วมกันเราสองคนเนี่ยมันแบบมันสนุกเพิ่มมากขึ้น แล้วยิ่งได้เจอกันแบบบ่อยๆมันก็แบบว่ามีอะไรให้แบบว่ามาแชร์กันมามาเล่นสนุกกันอะไรแบบเนี้ย
อ่ะ
ครับ
โอเค
จะเห็นจะเห็นผลงานคู่ไหมคะ
ผลงานคู่เหรอฮะ ต้องต้องต้องฝากผู้ใหญ่
อ่า
ก็ตอนนี้ก็มีกับทางแบรนด์ เอส แอล ซี Clinic
เอ
ว้
ที่เป็นพรีเซน
อ
า
เตอร์คู่ ครับผมก็ ดีใจมากๆครับดีใจมากๆก็เป็นอีกหนึ่งผลเชียร์ผลสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับของทั้งผมเองแล้วก็ของน้องพีพีเองก็
อืม
คอยเชียร์กันมาตลอดจนเราได้พรีเซนเตอร์คู่ด้วยกัน
อ่
อ่า
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
า อ่าก็รอลุ้นละครละครคู่เนาะ
อ่า
ใช่
อ่าโอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ก้าวค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ก้าว insert นะ
ภาพนิ่งกล้องนี้นะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามหัวใจนิดนึงครับ
ส่งหัวใจหน่อยส่งหัวใจหน่อย
อ่า อ่า
คิดว่านี่มันพีพี
ไอพีพีเอง
พีพีอยู่นี่ค่ะพีพี
ครับ
พี่พีหน่อยเออ
พี่ก้าวทำหน้าก่อนลูก
สำหน้าสำหน้าก่อนสำหน้าก่อน
ทำสภาพก่อนเออ
พี่พีพี่พีกรีด
โทษครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่
พีพีกรีด
พี่พีกรีด
จะเป็นให้ได้เลยพีพีอ่ะ
เกาะพีพี
พี วี ซี
ทุกท่านไปด้านบนเวที
รอรอมากเออ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ต้องถ่ายใหม่เมื่อกี้นี่
ขอเก็บไม้แล้วนะจ๊ะ
อ่ะเตรียมขึ้นเวทีกันนะคะ
เอาได้แล้วนี่ได้แล้วได้แล้วหนูไม่ถ่ายแล้ว
พี่ก้าวพี่ก้าว โอ้ชิด เก้าเก้า โอ้ยยุบยับไปหมด มันจะเอาไหม อ่า
เก้าครับเก้า
พี่ก้าวหันหาพี่หน่อย
ครับ
โอ้ตายละ เก้า
แบบนี้เหรอ